วันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปที่อ่างทอง ก่อนที่จะเดินทางเราก็มาแวะบรรจุกระสุนก่อน ติดตามนะครับว่าของดีทีเด็ดวันนี้จะเป็นอะไรครับผม เจอกันครับผม ขณะนี้นะครับ เราก็มาถึงที่นัดหมายนะครับ อำเภอไชโยนะครับ อ่างทองนั่นเองครับผม ดูซิว่ามาถึงพื้นที่ จะได้ของดีทีเด็ดกลับไปหรือเปล่านะครับ ติดตามครับส่งเป็นแรงใจให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ นี่นี่นี่ สวัสดีครับ เอาบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
บ้านทองครับ
อ๋อ แล้วปกติเล่นพระอยู่วะหรือไม่เล่น
ไม่ได้เล่นเลยผมทำเกี่ยวกับพวกรถอยู่แต่งรถแต่ง
รถรถอะไรวะ
พวกรถมอไซค์อะไรเงี้ยพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วดีวะ
ก็ช่วงนี้ก็แย่ๆนะพี่
แล้วองค์องค์ไหนที่ที่ว่าลุงที่ว่านั่นน่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยเอาพระออก ขายเลยน่าจะอันเนี้ย
อ๋อนี่ที่เขานี่ที่เขาห่วงมากเลยเนี่ยเหรอ
เนี่ยครับมีอยู่สององค์เนี่ยแหละพี่
อะไรที่ห่วง
เนี่ยครับ แต่องค์ที่มีคราบอะไรเยอะๆเนี่ยผมก็ยังไม่ถึง
ส่วนใหญ่มันก็แท้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นเนื้อชินเอ้ยมันเป็นเนื้อตะกั่วไม่รู้มันขึ้นที่ไหน
อืม อืม
ส่วนใหญ่มันก็ส่วนใหญ่มันก็แท้โดยรวมอ่ะ
มีแต่องค์เนี้ยส่งไปให้เขามีคนขอดูหลายคนเลย แต่เขาให้ผมวิ่งไปผมไม่สะดวก พี่ต้องแกะข้างหลัง
แล้วมันเลี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่แน่ใจเขาให้ไปอย่างนี้เลย ที่
หรือว่าเขาไปเลี่ยมใหม่
ที่เขาที่อ่าอ่าที่แกะด้านหลัง
เพื่อเขาไปเลี่ยมใหม่แน่เลย
ไม่แน่ใจครับ
เพราะนี่ไม่ใช่กรอบมันหรอก
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
น่าจะเจออะไรน่าจะยับใส่ครับ คือลุงเขาไม่ได้เล่นพาไอ้ เนี่ยแล้วอันเนี้ยเขาฝากให้ดูตัวเนี้ยมันขึ้นวัดไหนครับพี่
โอ้ถ้าถ่ายรูปนี่แม่งพี่ดูแท้เลยเนี่ย
อืม
ทำไมดูตัวจริงไม่ไม่ไม่มันเลยวะ
เพราะผมก็เล่นไม่เป็นไม่รู้เรื่องเลย เพราะผมไม่มีเวลาเข้าไปเลยไม่คือเรื่องเรื่องคือไม่อยากขับรถไปกลัวไปเกอร์
ไม่ใช่ในรูปในรูปในรูปเนี่ยดูแล้วแท้เลยนะ
อืม
บอกเลย
มันคราบมันเยอะนะ
อืม
ไอ้คราบพวกนี้มัน
มันมันคราบมันไม่เก่าเลย
เกิดขึ้นเองไหมครับหรือว่าไง
คราบมันไม่เก่าอ่ะดิ
อืม
มันต้องคราบมันต้องแบบ องค์นี้ก็ข้างหน้าดีมากเลย เนี่ย ผ่านได้เลยครับ ขอบคุณครับ องค์นี้ยังเก่ากว่าองค์นี้องค์นี้
อืม
ตอนนี้มันกระด้างกระด้างหรือว่ามันไม่เนื้อมันยังไม่ ยังไม่ถูก มองข้างหน้านี่แท้เลยนะ ข้างหลังเนี่ยสำคัญ ข้างหน้าก็สำคัญ สำคัญหมดเลย โหดูในรูปนี่ อยู่ในอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ต้องวิ่งไปหา เพราะว่าสีที่กุมันมันมันกับในรูปมันคนละสีเลยไง
อืมพอดูตัวจริงแล้วอีกแบบใช่ไหม
เออ
สีอะนะ
สีมันเพี้ยน
เพราะผมก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายตั้งใจถ่ายนะ
โหดูดูในรูป เอาเป็นว่าถ้าเราส่งรูปไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันมาดูทุกคนอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ที่บอกเลยใครก็มาดู แต่ในตัวจริงกับกับรูปมันคนมันคนละแบบเลย
อืม
อยากซื้อเลยฮะ
<chuckles>
ตั้งใจเลยตั้งใจมาซื้อเลย ที่อยากซื้ออยู่แล้วก็รู้มาจากตั้งใช่ป่ะ
ครับ
มากรุงเทพก็อยากจะมาซื้ออยู่แล้วแต่ว่าดูตัวจริงแล้วมันไม่
อ่า อืม
มันยังไม่ใช่อย่างที่อย่างที่
ครับ ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน
เออเข้าใจ
ใช่ครับส่งแต่ในเน็ตอย่างเดียวเลย
มีอะไรก็ทักหาพี่นะ
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เอานี่มาฝาก
ได้พี่
นี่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  อันนี้แน่นอน
อ๋อ
นี่
อ๋อ
อะไรวะ ขาหมูเมืองทอง กับ ของอร่อย
ขอบคุณครับ
มาฝาก
ครับ
เดี๋ยวพี่จะพัน
ได้พี่ ผมมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ดูครับ
อร่อยอย่าลืมไปกินนะ
ได้พี่ได้ครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับครับผม เดี๋ยวผมมีอะไรเดี๋ยวผมส่งไปพี่
มีอะไร เบอร์นั้นเบอร์พี่ส่งมาเลย
ครับได้ครับได้พี่
ค่อยๆส่งมาทยอยส่งมาเผื่อจะไม่อย่างอื่น
ได้ครับ ได้พี่
นะเดี๋ยวพี่วิ่งมาดู
ได้เลย โอเคครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
เอาไปกินด้วย
ได้ขอบคุณครับพี่
ขาหมูเมืองทองสุดยอด
ได้ครับขอบคุณมาก แล้วอย่างอื่นพี่ก็เล่นหมดใช่ไหมครับ
เล่นทุกอย่างเลย
ได้เดี๋ยวเผื่อผมไปเจอ
มีอะไรไม่เข้าใจก็
บ้านเพื่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะได้
ถามพี่ได้เลย
ถ่ายรูปส่งมาได้ผมจะ
ถามพี่ได้
ได้ครับ
พี่มีให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้พี่
ซื้อหมื่นหนึ่งก็ได้สองพันซื้อแสนหนึ่งเอาไปสองหมื่นซื้อล้านหนึ่งก็เอาไปสองแสน
ได้ ได้พี่
เออนะ
เดี๋ยวเผื่อผมเจออะไรเดี๋ยวผมถ่ายส่ง
ไปเลยไปหาเลย เออขอบใจมากส่งให้พี่ครับ
ได้โอเคครับครับ
ขอบคุณมากนะแม็ก
ครับ
โทรศัพท์หล่น
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ภารกิจ ที่ออกมาดูพระวันนี้ครับ ก็ถือว่า ได้คลายความสงสัยมากๆเพราะว่าผมเนี่ยดูจากรูปเนี่ย ผมก็ ดูแล้วมันเนี่ย ดูจากรูปเนี่ย ผมแล้วดูแล้วมีโอกาสมากๆ ผมก็เลยวิ่งมาดู หนึ่งคือคลายความสงสัยผม นะครับ ว่า จะแท้หรือจะยังไง อย่างน้อยๆก็ทำให้ผมได้คลายความสงสัย ถ้าเผื่อแท้ผมก็ มีรายได้ใช่ไหมครับ ผมก็วิ่งมาดู ทุกที่นะครับ ที่อยู่ในประเทศไทย ผมไปทุกที่ ถ้าผมดูจากรูปแล้วมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็มาหาท่านแล้วครับ คนในคลิปอาจจะเป็นท่านก็ได้ อาจจะได้เงินผมกลับบ้านท่านก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ส่งรูปภาพมากันมาเยอะๆนะครับ ที่ แอท เค ยู เอ็น พี อาร์ เอ เก้าเก้า นะครับ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ หรือถ้าอยากจะสะดวกนะครับ ส่งมาที่อยู่นี่เลย เดี๋ยวขึ้นด้านข้างไว้ให้ คุณร้านคุณคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่งรูปภาพพระมา หรือว่าจะส่งเป็นพระเครื่องมาเลยก็ได้ทาง อี เอ็ม เอส นะครับ ทางเรามีบริการ ถ้าเผื่อว่าดูแท้เราก็โทรหาท่าน แล้วก็ซื้อขายกับท่านเลย ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ เราต้องซื้อขายแบบนี้ไปก่อนนะครับ ท่านที่ไว้ใจเราก็สามารถส่งพระเครื่องมาที่ร้านเราได้เลย เราดูแล้วโอเคชอบเราจะโทรหาท่านทันที พร้อมกับจะเสนอราคาให้ท่านนะครับ ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมส่งมาที่ ด้านข้างจอนี้นะครับ ส่งมาได้เลยครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามน้องอ้วนลอยฟ้าครับผม อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม YouTube อ้วนลอยฟ้าคุ้มครอง แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับ อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครอง แล้วเพจนะครับ ร้านคุณพระคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับ เข้าไปติดตาม ทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดต่อ กับผมนะครับ ผมมีพระสมเด็จมีพระต่างๆ ลงที่หน้าเฟซหน้าเพจ หน้า Facebook ตลอดครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามน้องอ้วนลอยฟ้าครับผม
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี และแฟนเพจอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ กิจกรรมตรวจเช็คพระฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ก็มาหาผมได้นะครับ อาทิตย์แรกของเดือนนะครับ และอาทิตย์ที่สามของเดือนนะครับ ของทุกๆเดือนนะครับ มาพบเจอผมได้นะครับ ส่วนท่านที่จะมาปะปายนะครับ ในวันพุธก็สามารถที่จะโทรสอบถามกับทีมงาน หรือว่าโทรสอบถามที่ร้านก่อนนะครับ ว่า พบเจอผมที่ร้านกี่โมงนะครับ ส่วนแฟนเพจที่อยู่ที่บ้านนะครับ ที่มีแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผมมีให้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็ส่วนแฟนเพจที่ ส่ง ไปรษณีย์ให้ผมตรวจเช็คพระนะครับ ผมก็จะพยายามดูให้เรื่อยๆนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ผมจะมี ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นไว้ให้ท่านนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านแนะนำพรรคพวกเพื่อนบ้านมา ผมมีให้ท่าน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากันเยอะๆนะครับ ผมอ้วนลอยฟ้ารอต้อนรับท่านอยู่นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ